ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง streetmetal นะครับ วันนี้เรามาแจมกับพวกพี่ตั้มนะครับ Moment Racing นั่นเอง ก็วันนี้เขานัดรวมกลุ่ม Cressida อย่าเรียกว่ารวมกลุ่ม Cressida เลยก็คือเพื่อนๆเขานั่นแหละ แล้วก็พี่ชัดของเรา เพราะพี่ชัดแกก็มี Cressida เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เรามาแค่แจมแจมกับเขากะว่ามาถ่ายภาพสวยๆของ Cressida ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ส่วนรายละเอียดที่แบบเขาจะสัมภาษณ์กันเนี่ย ก็ไปดูที่ช่องพี่ตั้มเอาเพราะว่าเราอยากแค่มาถ่ายเล่นๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไวนี่แวนทอยเดี๋ยวรอพี่ชัดมาแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว
รอนานเลยกินน้ำมันท่วมเลยเหี้ย
อืม อืม เข้มเลย
ทีนั้นปุ้งปุ้งไอไอ
กินกินเข้มเลย
มึงเปิดแอร์ช่วยอ่ะ เดี๋ยวผมรอ
ดูเนี่ยก่อน
วันนี้เรามาเบื้องหลังว่ะ แกง Cressida
ดีนะ ดีนะเป็นตัวตัวนี้
รถกองเหรอ
แม่แบบเท่เดียว
รถกอง
รถ โอ้โหกองกับพื้น
นี่ก็กองจริงเตี้ยอยู่
นี่เหมือนรถออฟโรดเลยเนี่ย
หล่อ
เฮ้ย
โอ้โหดูจอดคู่เขานี่จบเลยผมว่า
ปีรัมมาเอาล็อกอีก
เป็นไงบ้างอาจารย์ตั้มวันนี้
ครับ
เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมานัดรวมกันเนี่ย
ก็ เห็นพี่เขามีก็เลย เอามาเจอกันหน่อยดีกว่าเออ ก็เขามีรุ่นเดียวกับเพื่อนผมด้วยไงจานบาสก็เลยแบบเออตอนแรกคิดว่าแกแบบจอดทิ้งไว้แบบเอ้ยขับได้ปะวะเห็นเอาไปซิ่งงานบุรีรัมย์มาก็เลยแบบเออเอามาเจอกันหน่อยดีกว่าเล่นรุ่นเดียวกันอะไรประมาณนี้ แต่เมื่อกี้เห็นบ่นตลอดทางเลย
จะดูกิน
ขับใส่น้ำมันน้ำมันอะไรก็ไม่รู้
น่าจะเป็นน่าจะใช่น่าจะใช่เพราะว่า
ตอนนี้อ่านมาจากเอาเอาโหนด
ใช่
ผมก็จะถามเลยมันอ่านว่าแกะง่ายกว่า
ใช่
อันนี้ทำเป็น
ใช่เรื่องเรื่อง
ทางมันสมบูรณ์
ใช่เพราะว่าเปิดมาแบบ ข้างนอกสุขใสข้างในเป็นโพรง โอ้โหดูดิยางก็ฉีก
แล้วอย่าง
อาจารย์แล้ว
แล้วอย่างของผมอะครับ
เอาไว้กัน มันน่าจะเทียบมันน่าจะเทียบผ้าอันเนี้ยน่าจะกับ
แล้วเดี๋ยวโหแก
ไม่
มานั่งดูเขาถ่ายรายการ
ให้เขาสัมภาษณ์ไป เราเก็บแค่เบื้องหลังพอมาสนุกสนุกกับเขานะครับ ก็เป็น Cressida จะทั้งมีพี่ชัดกับเนี่ยฮะคันดำคันเขียวเขารุ่นเดียวกันส่วน ของสองคันนี้สีขาวเขาก็เป็นรุ่นในปีเดียวกันนะปีเจ็ดสิบกับช่วงช่วงแปดสิบ เท่เนาะพูดถึงอะ Cressida สมัยก่อนเคยเคยอยากได้แต่อยากได้ตัวเดียวกับพี่ชัดเนี่ย ยุคนู้นที่เคยที่เคยเล่นนะนะ แต่ว่า ก็เห็นเป็นสี่ประตูตอนนั้นก็เลยไม่ได้ซื้อเอาไว้นะครับเพราะส่วนใหญ่ตอนนั้นที่คุณพ่อซื้อเก็บไว้จะเป็นพวกสองประตูซะมากกว่าแต่จริงๆเป็นรุ่นที่น่าแต่งโดยเฉพาะตอนนี้ราคาคิดว่าไม่น่าจะสูงมากนะ แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะผมก็ไม่ค่อยได้ตามแต่ตัวพี่ตั้มพูดถึงน่าทำเพราะว่าที่ญี่ปุ่นก็เอามาเป็นแนวเตี้ยๆชากุทายังกี้นิดๆนะครับเพราะว่ามันก็ปีตรงกับประมาณยุคยุคนั้นพอดีเขาก็จะชอบเอามาหมอบกันแล้วก็มาดิฟกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย จริงๆมันก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ที่น่ามาแต่งขับได้ปกติ
อืมแต่คน
เออขามาเป็นไรงอแง
แต่คนไม่ปกติ
<laughs> ใช่
คนขี้น้อยอ่ะคือคือเข้าใจว่าคือเราแบบก็แบบ คือเอาง่ายรถแม่งเสียงกูเก่ากากเหี้ยอะไรสักอย่างอ่ะแม่งแบบหาละไอ้เหี้ยอะไรวะ
หน่อยแล้วฮะ
เออกลัวเป็นไรไง สงสารสงสารเจ้าของ สงสารรถไอ้เหี้ย
<laughs> วันนี้
นักเลงอ่ะ
โอ้ท้ากันอีเลยคุยอะไรเมก
มาช้ายังนักเลงอีกโอ้โห
ไม่มาวะ
<laughs> วันนี้พี่ตั้มเป็น
ไม่มา
เจ้าของโพสต์นะครับ
จริงๆก็หาเรื่องอะไรหาเรื่องแบบ
เออ
หาคนเล่นด้วยไง
รับลูก
หาคนเล่นด้วย
เดี๋ยวนะ ของพี่ตั้มมันคือตัวอะไรนะ
ตัว เอ็กซ์ เจ็ดสิบ มันจะเป็นตัวเก๋งตัวมันจะปีใหม่กว่าของรถที่ชาร์จหน่อย
อ่า แล้วพี่เออ่ะ
เจติด้า
พี่เอก็จะเป็นตัวแวนจะเป็นเจ็ดสิบสอง
อ่า
เป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบสอง
แล้วของสองพันเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
จะเป็น อาร์ เอ็กซ์ สามสิบ มันจะเป็นเก่าแต่สองอันเนี้ยน่าจะเก่าสุดรุ่นเนี้ยแล้วก็
อ่า อ่า
อยู่กูมาตั้งหลายปีแล้วเนี่ย
จริงๆมันจะมีขั้นระหว่างตรงเนี้ยเป็นอาร์
กูไม่ซื้อใหม่แล้วกูเอาเนี่ย
เอ็กซ์หกสิบ มันจะเป็นคล้ายๆหน้าแหลมอ่ะหน้าหน้ามันจะเทมาหน่อยเออ
อ่า
จะข้ามแล้วก็โดดเป็นรุ่นเจนหกเลย
อ๋อมันเป็นปีประมาณเจ็ดศูนย์นะเนาะ
ใช่ใช่อันอันอันนี้
อันนั้นมันก็จะแปดกลาง
อันนั้นจะขึ้นมาแปดแล้วแปดกลางแล้ว
ๆอืม
ก็เลยเนี่ยเห็นพี่ชาร์จเขาเล่นพอดีเลยแบบเออมาเจอกันหน่อย <laughs> จริงหาคนเล่นยากอยู่ในรุ่นนี้น้อยๆอยู่
เออ รถมันก็ไม่ได้เยอะมั้ง
ใช่ใช่เพราะเพราะมันรถนำเข้ารถพูดอะไรเงี้ยมันเลยไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่
คิดดูดิสมัยก่อนพวกนี้มันเป็นรถทูตรถเหมือน วี ไอ พี นะ ถ้าสมัยก่อนก็คงดูใหญ่อะเนาะแต่เดี๋ยวนี้มันพอมาดูอย่างนี้กลายเป็นเล็กไปเลยนะเพราะว่ารถสมัยใหม่มัน มันใหญ่กว่านี้เยอะแล้วอะ
ไปจอดรอรับนายเนี่ย
เอาเหรอ
รอรับนายเหรอ
ไม่จอดรอรับนาย
เออจริงๆเนาะ
เฮ้ย
สมัยก่อนมันแบบว่าเป็นรถรับนายรถ วี ไอ พี แบบ แต่พอมันพอเทียบกับรถในยุคนี้มันก็เลยดูเล็กไปเลย แต่ของพี่ชัดนี่โห ภายในยังเนียบๆอยู่เลยนะ
บ้านเสีย
ภายในเนียบๆไปเลย แอบมีซิ่งเป็น พวงมาลัยนาดี้ด้วยนะ
ได้รอรับด้วยเหี้ย
นี่ พวกเรือนไม้ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเข็มอยู่ที่ประมาณร้อยแปดสิบ อันนี้มันวัดอะไรอ่ะ <laughs> อ๋อเป็นวัดแบบพวกแวคคัม สภาพยังน่าขับอยู่เลยนะครับพี่ชัดยังเก็บเป็นสภาพดีอยู่เลย เท่ดีนะ จิโก้เนี่ยมันดูแบบจิโก้ญี่ปุ่นเลยครับเพิ่งจะได้มาติดนะครับ คันนี้นี่ก็ทัวร์หลายงานนะเนี่ย ไปทุกงาน ตอนบุรีรัมย์ขับไปปะ
ไม่ได้เอาไป
ไม่ได้ไป
พี่โอโทรมาชวนแบบโอ้ไม่ไหว ไส้แตกแน่แค่จากบ้านก็ไส้แตกแล้ว
อ๋อเออเนี่ยเพราะเขาเตี้ยมากเมื่อกี้จริงๆแค่ลงลงเนินไวนิลยังขูดเลยอะ โอ้โหดูดิ เตี้ยสดซะด้วยคันนี้ อันนี้เป็น เอ เอส อาร์ Mark วัน อันนี้สิบห้าใช่ไหมครับ
สิบห้าครับ
โอ้โหแล้วนี่ดูดิอมมิดเลยอ่ะ <laughs> อมมิดเลยคันนี้มันกว้างเท่าไหร่อะครับ
หลังเก้าครับหน้าเจ็ดครึ่ง
โอ้โห แต่ผมว่าเก้านี่กำลังพอดีกับเขาเลยเนาะไม่ต้องแบบตีโป่งขึ้นมาเลย
ไม่ต้องเลยครับนี่แบบไม่ต้องลองอะไรเลย
แต่ถ้าเป็นรุ่นเป็นรุ่นอื่นนี่เก้านี่อาจจะต้องตีโป่งหน่อยนะเนี่ย นี่พอดีเป๊ะเลยอ่ะโอ้ fitment fitment ดีมากอะดูดิเริ่มลาวแล้ว
แหก
เมื่อก่อนมันเตี้ยเท่านี้ปะ
ไม่ครับแรกๆมาตอนที่มาที่มาที่เนี่ยแรกๆเลย
อืม
ไม่เตี้ยเท่านี้อันนี้สุดแล้วอันนี้ลง
ค่อยๆลงมาเรื่อยๆโอ้
อันนี้ก็ไม่ลงจากนี้แล้วพอแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่น่าได้แล้วมั้งคือไงถ้าลงกว่านี้มันต้องติดขอบนี่แล้วนะ
แค่นี้ก็จะไม่มีชุดช่วงยุบแล้วอะรถอะ
โอ้โหโหดจัดเลยอะ มีกระเด้งไหม
โอ้ยไส้แตกเลยอาจารย์แบงค์ดูดิ
โอ้โห
ไส้แตกอะ
เรียกว่าไม่มีช่วงยุบเลยอะ
อืมแล้ว
อ่าทำไม
นี่นะครับพัน
แตกหมดแล้วเห็นไหม
ใดๆก็ยังแบบ
จะมาถึงบ้านแล้ว
โอเคหน่อยแต่คันนี้ก็จะแบบมา
เฮ้ย
feel ยังกี้นิดๆนี่ท่อยังเก็บไว้ข้างในอยู่เลย นี่คือตรงตรงตำรา ตรงตำราในยุคนู้นเลยส่วนใหญ่เขาจะแต่งกัน feel ประมาณนี้ครับ แต่บางคันก็อาจจะลามมายันแบบลิ้นถาดโป่งอะไรอย่างนี้เลยนะครับ เอาจริงๆมันก็เป็นรถที่ วัยรุ่นสมัยก่อนญี่ปุ่นนะเป็นเอาไว้แบบ ป่วนเมืองอ่ะมันก็เหมาะอยู่แล้วครับเพราะว่าปกติเขาจะมีคนขับนั่งใช่ไหมแล้วส่วนใหญ่พวก ที่เหลือก็จะนั่งขอบประตูได้เพราะถ้าเป็นรถสี่ประตูมันก็จะนั่งได้หลายคนไงมันก็จะนั่งอยู่ขอบประตูโบกธงกันอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่มันจะเป็นยุคนู้นนะยุคเก่าๆแต่เราก็ยังเคยเห็นเห็นบ้างนะครับเวลาที่ผมไปสมัยก่อนก็จะมีมาออกงานกันบ้าง หรือเวลาเราไปถ่ายข้างนอกที่เรารู้จักกับพวกประมาณเนี้ย อันนี้อารมณ์เหมือนแบบรถรถบอสอ่ะอ่าจะอยู่กลางขบวนอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีมอไซค์ประกบข้าง feel feel นั้นเลยแต่ Cressida สมัยก่อนถ้าถ้านึกออกเนี่ยจะนึกตัวนี้ออกเลย แบบมันอันนี้คือ เรียกว่าถ้าพูดถึง Cressida จะนึกถึงตัวนี้แหละ
ใช่ rx สามศูนย์น่ะ
ใช่
ผม แรกๆผมก็เห็นได้ rx สามศูนย์อ่ะ
อืมแรกๆกันเนาะ
ใช่
อ่ะแล้วของพี่เอไปได้มายังไงอ่ะ เฟี้ยวมากเลย
นี่ไง
wagon เนี่ย
ดึงกันเนี่ย ปั่นกันอยู่สองคนเนี่ย
แล้วไปหาเจอยังไงอ่ะ
ตอนแรกอะไปเอาของจานบาสมาก่อนคันหนึ่งแล้วทีนี้เสร็จก็เอ้ย
อ่า
พาหาเพื่อน
อืม
ก็เลยเอ้ยยังมีอีกคันนึงอ่ะจอดอยู่เอาไหมเรียบร้อยเลย
แล้วคันนี้กับของจานตั้มใครได้ก่อน
พากันไปเอา ของผมนี่แหละผมผมก่อน
คันแวนเนี้ยได้ก่อน
เอาแบทได้ก่อน
ของผมแล้วก็ไปดึงกันอีก
อ๋อดึงพวกเลย
ใช่
ไปลากตั้มมาอีก
ตอนแรกเขาจะไม่มาเลยยังไงก็ไม่มาสามดออย่างเดียวเลย
<laughs> อืม อ่า
ยังไงก็สามดออย่างเดียว
แต่ผมว่าคิดถูกนะที่ซื้อเก็บไว้อะ
ไม่มายังไงก็ไม่มา
มัน
จน จนมีของที่ ที่คันเขียวของพี่เอครับ
อืม
ครับ ก็ตอนแรกก็มองมองคันนั้นกันอยู่ เขาก็ชอบ
อืม
จะไปเอากันแล้วนะวันรุ่งขึ้น
อืม
จะไปถึงที่ไหนนะจ๊ะ
ขอนแก่น
ขอนแก่น
อืม
จะไปนู่นกันเลยบอกเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ย ไป จีบติดด้วยนะสะกิดติดแล้วอะ
อ่า
โทรไปเสร็จปุ๊บอ๋อมีคนมาจำแล้วครับ โอ้
ก็พี่เอนี่แหละที่ซื้อมา
โอ้โห
อ๋อเหรอ พี่เอไหนพี่เอไปนี่
พี่เอเราใช่พี่เอเราเนี่ยแหละที่ซื้อมา
นี่ โอ้ย
อ๋อแห้วไป
อกหักเลยนี่
แต่ก็ไปได้คันนี้มาสุดท้าย
ก็ไปได้คันนี้มา
คันนี้มาอีก
อ่าก็ได้มา
ที่พี่โจ
ตามตามในคลิปเขานะก็ก็ไปล่ากันมา
ใช่
แล้วเป็นไงอะไรสำหรับตอนนี้
อะไรตอนนี้ผมว่าหายากมาก โอ้โหหายากมากเลยขนาดคิ้วเขาน่ะ
อ่า
ข้างนึงอ่ะ
เออ
ยังหาไม่ได้แล้วตอนเนี้ย
หรอ
ใช่ครับ ก็เลย นี่แหละครับจะ อะไรนะเกิดเจ๋งใช่ไหม
เออ ถ้ามีนะไม่รับปากยากมากเลยรุ่นเนี้ย
ครับ อยากจะเข้าทางเจ็ก
เออต้องเข้าหาเจ็กแล้วตอนเนี้ย
อยากได้ไฟแว่นสี่ดวง
รับปากยากมากเลยรุ่นเนี้ย
ผมเพิ่งได้กันชนมา
อืมแต่ราคารถมันไม่สูงนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ก็กลางๆไม่หนักมากครับสู้ครับอะไรอ่ะ
เออ
เนี่ยคลิปนี้ออกราคาวิ่งแล้ว
เออคลิปนี้ผมว่าน่าจะเยอะ
เฮ้ย
ราคาวิ่งแล้วคลิปนี้ออกอะ
ว้าวว้าวว้าว
ราคาวิ่งแล้ว ใครมีเก็บไว้เลยนะ
เอ้
อืม
ยเอา
ใครยังไม่มีต้องหาเลยนะ
หมายถึงว่าเก็บรถนะ
เก็บตังค์
เก็บตังค์
<laughs> ใครใครมีก็ขายนะเพราะเดี๋ยวราคาวิ่ง
ใคร
ไม่รีบขายเลย
หลังโพสนี้ผมขายแล้ว
นี่แหละอาจารย์แบงค์ไงจะซื้อ
โอ้
รีบเลยรีบเลย
ยอยากอยากใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นะแต่เราอะเอาใส่เอากระจังนะแต่ได้ใส่เพราะมันใส่กันไม่ได้
ในไฟหลีมันมีมันมีกรอบ
เนี่ย
อ่าใช่ไหมพี่ในไฟหลี
เนี่ยเดี๋ยวมีกรอบ
ชัดก็ลุยเลยเนี่ยเครื่องตัวเนี้ย
มันมีกรอบ
ฮะ
เนี่ยตัวเครื่องนี้
โคตรหล่อ เจโด หล่อมากนี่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 
โคตรปั่นตัวเองโคตรปั่นตัวเอง
นี่นี่นี่ โป่ง
เออแต่ผมอยาก
โป่งอย่าง อาร์ เอ็กซ์ อย่างมาด้านี่โหดีลึกสัตว์
เอาดิ เอาไหมล่ะ
โอ้ยมึงอะชอบถลุงรถมึงอะ เอ อาร์ โหชอบเลยดิบๆชอบเลยดิบๆโหสงสารรถชิบหาย <laughs> ชอบดิบๆผมชอบอะไรแบบนี้โปรเจกต์อะไรแบบนี้ดิบๆมันมัน
มัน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 ดิโห
ได้สติกเกอร์แหละ
ของใครเนี่ย
ของพี่ชัดแล้วก็ของพี่ตั้ม
ของแลกเปลี่ยน
แปะ
ใจเย็น เอาไว้เก็บไว้หัวเก็บไว้
แปะเลย
แปะไหนข้างหรือหลังข้างดิหลังเยอะแล้ว
พี่ชัดยังไม่ได้ใส่อันนี้เลย
เออใส่แกนก่อนดิ
แปะหลังแปะหลัง
งั้นเลย
เนี่ยแปะเลยแปะหลัง
หลังเจ๊ใช่ป่ะ
อืม
กลับไปพี่ชัดทำเพิ่มแล้วเนี่ย
เฮ้ยเย็น
มาถึงอะซื้อรถเพิ่มหรือ
หาตังค์ก่อนหาตังค์ก่อนหาตังค์
ไม่ได้ทำเพิ่มซ่อมเพิ่ม <laughs> เสียงแปลก
เสียงแปลกๆแต่มันขับได้นะพูดถึงว่าก็โอ้โหแม่งขับไปนู่นน่ะวันถ่ายอ่ะขับ
ๆอ่า
มันก็ไปได้แต่ถามว่าแรงอัดไม่มี
อ๋อเอาแล้ว
มาร์กมันมาร์กมันเพี้ยนอ่ะ
เหมือนมันเพี้ยนเพี้ยนอยู่อะ
อืม ปรับเป็นไหมปรับเป็นไหม
เขาไม่ได้จ้าง
เอาเหรอ
<laughs> เขาไม่ได้จ้าง
ผมยังฮัลโหลพี่อยู่ไหนครับรถเสียอยู่เลยพี่
เดี๋ยว
สไลด์มาหน่อย
รีบมาเลย
อืม
อืม เออนะถอดของพี่เอไปใส่ก่อน
เออ
ที่อู่สี พี่แจ็คเจ้าของอู่เขาบอกว่าเขียวมะกอก
เขียวมาก
เขียวมะกอกดองเขาบอกเขียวมะกอกดอง
อ๋อแต่ตอนแรกมาไม่ได้สีนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่สีนี้ครับเป็นสีแดง เป็นสีแดงแบบ
อ๋อ
แดงอะไรแดง
แดง
แดงเลือดหมู
แดงเก่าๆแดงเลือดหมูอะไรเงี้ย
แดงแดงไอ้นี่เลยตรงหัวค้ำอ่ะ
อ๋อ
อ๋อแต่เราไม่ได้เลือกเจ้าของอู่สีเลือกให้เลยครับ
ไม่ผมมาเป็นคนเลือกสีไปเรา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 หาสีเราหาแบบสีไว้ให้เขา
อืม
แล้วเขาก็ไปผสมพอออกมาเนี่ยคนเขาก็ถามว่าสีอะไรผมก็ตอบไม่ถูกว่าสีอะไรผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วงี้เก็บโค้ดเก็บรหัสสีอะไรไว้ปะเนี่ย
นั่นไม่ไม่ได้เก็บด้วย
เรียบร้อย
เดโดไม่ได้เก็บด้วย
งานมาเลยเนี่ยอันเนี้ย
เรียบร้อยเลยอย่างเงี้ยปวดหัวตอนซ่อมอ่ะอ๋อพี่ชัดก็ไม่ได้มาสีดำนี่ใช่ป่ะ
ไม่มาสีบอลเนี่ยหารูปรถอยู่ อันนี้ก็เรียก ดำดุ
ดำดุ
ดำดุดูตีนเฮ้ย ดูหญิงดูหญิงเนี่ย
การแบงค์แปะให้ครับ
สติ๊กเกอร์มานะครับใครอยากได้นะครับทักมาเฮ้
เราก็เกรงใจ คุณก็เก่ง
ไปนะ อ๋อคันนี้คันนี้ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า เอามันเต็มไปข้าง โด เฮ้ยเอาตรงกลางเลยพี่
แปะแป้งตรงกลางเลยว่ะ
เอาตรงกลางเลยเอาตรงกลางเลยอุ้ยไม่เอาตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวทำร้ายจิตใจน้อง นี่แหละนี่แหละอ้าว
ซื้อแวนไม่ได้นะมีพื้นที่แปะติ๊กเกอร์เยอะ
โอ้ยโดสายนอน แม่แปะเบอร์ชีพครับผมเยโด
กระจกนี้นี่ห้ามแตกเลยนะจันนี้
ใช่โอ้โห
แปะแบบมืออาชีพไม่ได้ครับแปะบอมคนอื่นอีก
แปะบอมด้วย
แปะทับคนอื่น
พี่แปะทับแป้งมาเลยเนี่ย
แปะ แปะบอม
โคตร
โอ้โหอันนี้อันนี้นักเลงไปแปะพร้อมเลย
โด เบี้ยวไม่รู้
ฝา ฝาท้ายนี่ต้องเก็บต้องซื้อเพิ่มไหมเนี่ย
เบี้ยวเหรอ
นั่นแหละไม่มีเลย
เบี้ยวเหรอวะ
เนี่ยจะไปหาจากไหนอ่ะ
เบี้ยวนะ
ขนาดเชียงกงยังไม่มีเลยครับเชียงกงผมไปไปหาอะไรอ่ะเขาบอกโอ้ยเนี่ยทุบทิ้งเต็มเลยโอ้โห ทุบทำไมครับ
ไม่ พวกนี้เขาพอเขาไม่รู้ว่ามีคนเล่นอ่ะเขาก็ไม่ทำอะไรมาไงเราต้องแบบออเดอร์ทิ้งเอาไว้อ่ะ
เขาบอกเนี่ยผมกลัวมาแล้วเกะกะ
ใช่
โอ้โห
เขาก็ไม่กล้าทำมากลัวทำมาแล้วมันขายไม่ได้ไง
ใช่ครับ บอกเดี๋ยวเต็มเลยญี่ปุ่นอ่ะ
ฝากแจกแบงค์สั่ง
ลงคาถาด้วยเป็นไง
ลงกระถาง
ไอ้เหี้ยสีรุ่น
มาไอ้เหี้ย
หาเกี่ยว เหมือนฮาเล่อะ
นี่จังหวะเลี้ยวมาแล้วอ่ะ
ขากลางเลย
เหมือนฮาเล่อะพวกหางปลาแบบโอ้โห
จานเอแล้วไฟท้ายเนี่ย
เนี่ย
สำรองไว้บ้างปะเนี่ย
กำลังหาเลยเนี่ย
ยังไม่มีเลยเหรอ
เนี่ยเพราะผมจะหาอยู่
ผมว่าดีไม่ดีตัวนี้อะไรน่าจะหายากกว่า
เปิดมาก็เจอแย่งกันยับอ่ะ
ตัวตัวนี้อีกป่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
น่าจะหายากน่าดูเลย
ไม่แย่งกันอยู่สองคนนี่แหละ
ก็เปิดมาแย่งกันยับอ่ะ
เพราะมีอยู่สองบ้านนี่แหละแวนตอนนี้
อ๋อนี่ก็มีอีกคันนี่
ใช่ครับโหบ้านเขานี่เจ้าพ่อเชลิด้า
อ๋อ เออ
มีอะไรนะมีเก๋งมีแวนแล้วก็ไอ้คันนี้
อ๋อเออใช่
ครบเลยอ่ะ
เออเราก็ใครแล้วก็เจอเขาขับแวนมาดีกว่า
ใช่ครับ
เออที่ไปตลาดรถเก่าเลย
ใช่ใช่ใช่
สวัสดีครับนี่เราก็อยู่กับ ช่องใหญ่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 มีแบบ
อ๋อเดี๋ยวนี้มือถือก็ถ่ายแล้วเหรอพี่
จนน่ะ จน
ก็อะไรพี่ ชื่องานอะ
ลิ้นแข็งละ
อ๋อนี่เสื้อ
ไอ้สัส อ่านผิดอ่านผิดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เขามาด่า
เสื้อเสื้อใหม่ Out of Control ทำงาน
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย
ถ่ายอยู่ดิ
อ่าทำขายเฉพาะงานจัสเฟนนะครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดเหลือยังขายอยู่ปะเนี่ย
ก็อะไรนะ
ถ้าเหลือจากงานขายไหม
ขายขายขาย
ไหนดูข้างหลังหน่อยมีข้างหลังไหม
ขายขายด้วย ข้างหลังไม่มีข้างหลังไม่มี ข้างหลังไม่มีแต่ว่า
เอาข้างหลัง ข้างหลังมีแต่ขี้เกลือ
ได้อยู่ นี่
ใช่ไอ้ยมีจริงเหรอ
<laughs> ไม่พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ก็มีอีกสองลายมีสองลายก็คือเป็นลายไอตัว
อ่า
โอ เอ็น นิว ของไอเจ้าโอ๊ตนะฮะ
อ่า
ก็จะไปเปิดตัววันงาน ก็กว่าเทปนี้ยอนก็น่างานหน้าจบ
น่า <laughs> จบแล้วใช่
งานหน้าจบแล้วแต่ว่าเสื้อยังมีอยู่นะฮะ
เออ
ก็ติดต่อผ่านแบงค์มานะฮะเดี๋ยวแบงค์เป็นในหน้าเฮ้ย
ติดต่อเข้าเพจเอาเอาคอนโทรลไปเลยครับ
ติดต่อติดต่อ ติดต่อเข้าเพจเอาออฟนะฮะก็มีมีเลขารับอยู่นะฮะก็เนี่ยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
เออ
subscribe สตรีทเมทัลด้วยนะครับ เกือบพูดผิด ข้างนู้นมาข้างเดียว เราเราเราพี่ตุ่นอะไปหามา กูไปหาแล้วให้พี่ตุ่นสั่งให้
โอ้โห
สองข้าง
ได้ไหมพี่เจอไหม
ได้ได้ได้
สวยเลยปะ
สวยเลยสภาพดีเลย
นี่แหละครับ เสน่ห์ของรถเก่าแต่อันนี้มันคือ
มีเหลือๆบอกมั่งนะ
คือ
เอาเลยไหมครับ
พี่
ใส่ได้ก็ใส่กันไปก่อนนะครับ
เอาเอาไหมครับเดี๋ยวถอด
แตกรายงานขนาดนี้
เฮ้ยเนี่ยสภาพนี้เลยสภาพแบบ แต่ว่าที่ได้มามันของรุ่นของเราเว้ย
โอ้ดูคันนี้ นี่ปิ๊งเลย
ในรถมีไขควงไหมครับเดี๋ยวผมถอดให้
ของ ของผมนะของดีๆอยู่นะแมวแม่งทำถังน้ำมันรถร่วงลงมาใส่ตกแตกอยู่ที่บ้าน
เยดโด
ดีนะยังหาเจอ
อันนี้มันก็ท้ายคนละตัวเหรอพี่ไฟมันมีไฟกับ
ดูดิ
ไฟคนละตัว
กับไม่ไฟอ่ะ
ไฟคนละตัว
เอ้ยเอาไฟคนละตัวอาจารย์
ไม่ไม่จริงๆจริง
มันมันมันจะมีที่มีที่ที่ที่มีไฟถอยกับไม่มีไฟถอย
เนี่ยมันมีข้างในกับตรงนี้
เนี่ยอันนี้มีไฟถอยแต่คือได้ของตัวนี้มาแต่ได้มาข้างเดียว
แม่งโคตรจุกจิกเลย
ได้มาข้างเดียว เนี่ยได้เชียงกงบ้านเราเนี่ยเนี่ยเออบ้านเรา
อ๋อ
เนี่ยมันมีตรงนี้กับไฟข้างใน
เห็นป่ะ คือมันจะคล้ายๆเอาง่ายเหมือน จี ที เอส กับ จี ที อาร์
เออ
เนี่ยมันจะมีไฟถอย
ใช่
แต่แม่งแบบคือแม่งงงเหมือนกันคือเนี่ย
จะไม่มี
ก็ detail detail มันเยอะมากเนี่ยจะถามว่า เนี่ยถามว่าเนี่ยอย่างสมมติแบบ ไฟอย่างสมมติตอนแรกแบบไฟไฟไฟเลี้ยวข้างหลัง
อืม
ตอนแรกตอนแรกนึกว่าเอาของ สองสี่ศูนย์ แซด มา
แล้ว
อืม
เพราะสองสี่ศูนย์
ยางเหมือนกันไหมจ๊ะ
แซด อะใส่อย่างนี้
อืม
ใส่อย่างนี้อันนี้
เหมือนเดิมป่ะ
อันนี้คือใส่ใส่เอง
ใช่ ใช่
ใส่เองแต่ถือว่าสวย
อืม
ถือว่าสวยจริงตอนแรกเนี่ยใส่อย่างเงี้ยสวย ซื้อไหนอะ
เจาะเลยพี่
ซื้อ ซื้อไหนอ่ะ
เจาะเลยป่ะเจาะเลยป่ะเจาะเลย
เดี๋ยวนี้นี่ใน Shopee พี่
ทุกวันนี้ในคอมมีรูปรถพวกนี้เยอะกว่าซีวิกอีกอะ
ไม่มีกล่องเส้นนั้น
ไอ้เนี่ย
ผมก็ส่ง reference ไปแล้วไม่ไม่ลุยอ่ะ
โอ้อันนั้นก็เตี้ยไป
นี่คุณดูเพื่อนคุณดิ
เราต้องไปหาตามเชียงกง
หมอบ หมอบขนาดนี้
เนี่ยก็พอเราจอดปุ๊บแม่งกลายเป็นสี่คูณสี่เลยเนี่ยแม่งกลายเป็นสี่คูณสี่เลย
เออโอ้โหเนี่ยรถเข้าป่าเลยจริง
เออแม่งแม่งกลายเป็นออฟโรดเลยเขินเลย
ยิ่งเหลี่ยมๆอย่างนี้น้องเตี้ยเลยเฟี้ยวโคตร
อยู่ไม่ได้แล้ว
ใจอ่ะใจยังไงแม่งก็ไปแต่
จะบางด้วย
ยังรับไม่ได้ใจแม่งยังไม่สู้อ่ะเห็นรถเตี้ยแล้วโอ้โหยอมเลย
ผมเห็นคุณแชร์เฟอริโอสี่ประตูคุณไม่ต้องนี่ผมว่าคุณเนี่ยตัวนี้เลยแหละ
เฮ้ย
หมอบหมอบเนี่ยได้เรื่อง
ก็อย่างที่บอกอะใจอะแม่งไปแล้ว
ตอนนี้เขาส่งมาปั่นเราใช่ป่ะ
เออ
เดี๋ยวเราลุมกันปั่น แล้วปั่น
ไม่ว่าตอนเนี้ยต้องส่งพวกเปพวกอะไรเงี้ยให้แม่งแม่งอย่าปั้นปั้นลูกอยู่ ส่งพวก
นี่ก็เนี่ยมันจะเป็นสีนี้สีบอลในตอนลอก เนี่ยเป็นสีนี้
วันนี้ตอนที่มาพี่
ใช่ตอนที่มาแล้วเข้าอู่สีแป๊บนึงนะ
เรื่องอีก
เนี่ย
เรื่องอีกเรื่อง
เลื่อนดีๆนะพี่เดี๋ยวเจออะไรอีกไม่รู้นะ
เฮ้ยเอาเหี้ยหายเลยสัตว์ เจอกันสวัสดีครับ
ลาสิบรอบอ่ะ
ผมไปฉี่ก่อน ไปแล้วเจอกันเจอกันเอาฝากรายการเราวอลคอนโทรลด้วยครับผม
ฝากของเซฟติดแล้วนะเนี่ย